สวัสดีครับ เรามาเรียนบทที่สามกันต่อฮะ第三课คำต่อมาคำศัพท์ต่อมาที่เราจะเรียนกันก็คือคำว่า คาเฟ่ คาเฟ่ คาเฟ่คาเฟ่แปลว่ากาแฟ อันนี้ก็คือเป็น ทับศัพท์จากภาษาอังกฤษเลยเนาะ coffee คาเฟ่ วิธีการเขียนคาเฟ่ สี่เหลี่ยม แล้วก็แบบนี้ อย่างนี้ค่ะนี่ค่ะ กาแฟ แล้วก็แบบนี้ คาเฟ่แปลว่ากาแฟ ตัวอย่างเช่นถ้าเราจะบอกว่า พ่อดื่มกาแฟ พ่อดื่มกาแฟเราก็พูดว่า พ่อคือป้าปะ ป้าปะดื่มดื่มเราเรียนไปแล้วดื่มก็คือ เออ กาแฟคาเฟ่ป้าปะคือคาเฟ่ พ่อดื่มกาแฟ อันนี้คาเฟ่接下来矿泉水矿泉水矿泉水是什么意思แปลว่า น้ำแร่ น้ำแร่矿泉水นี่คือน้ำแร่เช่นเราบอกว่าพี่สาวดื่มน้ำแร่พี่สาวคือ เจียเจีย เจียเจียพี่สาวดื่มเฮอ พี่สาวดื่มน้ำแร่矿泉水矿泉水พี่สาวดื่มน้ำแร่ ต่อมาเครื่องดื่มต่อมาคือ นมนมวัวเราออกเสียงว่า หนิวหน่าย หนิวหน่าย เนออิวนิวใส่เสียงสองนิวหนิว เนอไอนายใส่เสียงสามนายไหนไหนหนิวหน่ายหนิวหน่ายแปลว่านมนมวัวซึ่งคำว่าหนิวนะฮะเขียนแบบนี้คนหนิว นี่ หนิวเฉยๆเนี่ยปกติมันจะแปลว่าวัว แล้วก็หน่าย นายเฉยๆเนี่ยปกติมันจะแปลว่านมรวมกันหนิวนายแปลว่านมวัว นมวัวเช่นเราบอกว่าน้องสาวดื่มนมวัว เราก็จะพูดว่า เมยเมย เมยเมย เฮอ หนิวนาย เมยเมย เฮอหนิวนาย น้องสาวดื่มนมวัว อ่ะต่อมา ซื้อ ซื้ออ่านว่าหมาย หมาย หมายซื้อ หมายแปลว่าซื้อ ให้ทุกคนท่องอย่างนี้ฮะ หมายซื้อ ไม่ขาย ไม่ซื้อไม่ขายไม่ซื้อไม่ขาย อ่ะเราก็ท่องว่า เอ่ออะไรนะ ลืมหมายซื้อว่าก็ไม่ขายแบบนี้ก็ได้นะหมายซื้อไม่ขายหมายซื้อขายที่การเขียนนะคะทุกคนเขียนแบบนี้ หมาย อ่ะหมายเขียนแบบนี้ ส่วนถ้าไม่ไม่จะเขียนแบบนี้ อ่ะต่างกันแค่มีเครื่องหมายบวกข้างบนเนาะหมายซื้อหมายขายหมายซื้อก็หมายขาย อ่ะตัวอย่างเช่นเราบอกว่า พี่ชายซื้อบะหมี่พี่ชายซื้อก๋วยเตี๋ยว อ่ะเราก็พูดว่าพี่ชายเกอเก๋อ ซื้อหมาย เกอเก๋อหมาย บะหมี่ก๋วยเตี๋ยว เมี่ยนเถียว เมี่ยนเถียว เกอเก๋อหมายเมี่ยนเถียวพี่ชายซื้อบะหมี่ซื้อก๋วยเตี๋ยว คำต่อมาของบทที่สามฮะ คำนี้จะมา读词典词典แปลว่าพจพจนานุกรมหรือว่า dictionary นั่นเอง词典 dictionary dictionary พจนานุกรม เช่นเราบอกว่าคำว่า词เนี่ยฮะ词แปลว่า คำศัพท์ แปลว่าคำคำศัพท์ 词典คำคำศัพท์เราบอกว่าฉันซื้อพจนานุกรมเราก็จะพูดว่า我买词典我买词典ฉันซื้อพจนานุกรม คำต่อมา什么什么是恩真ใส่เสียงสองเซินเฉินม什么什么แปลว่าอะไรเป็นอ่ากริยาสรรพนามเป็นคำที่ใช้ในการสอบถาม อ่าวิธีใช้ก็จะคล้ายๆกับภาษาไทยเราก็คือ ขึ้นต้นประโยคแล้วก็ลงท้ายด้วย什么 ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรเช่นเราบอกว่าพูดอะไรอ่าคุณพูดอะไรเราจะบอกว่า你说什么你说什么 คุณพูดอะไร คุณฟังอะไรฟังอะไรฟังคือทิ้ง 听什么听什么ฟังอะไร เขียนอะไร เขียนก็คือเ写ใช่ไหมที่เราเรียนไป เ写什么写什么แบบนี้เอาวางไว้ท้ายเหมือนภาษาไทยเลยว่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไร หรือถ้าต้องการถามคำนามว่าอ่านามนั้นๆน่ะมันคืออะไรอย่างเช่น หนังสืออะไรเอ๊ะหนังสือเราเรียนไปยัง หนังสืออะไร หนังสือคือคำว่าชู ชู แบบนี้หนังสืออะไร ตำแหน่งของมันจะสลับกับภาษาไทย คือเขาจะเอาเฉินเมอมาก่อน ก็จะเป็นเฉินเมอชู เฉินเมอชู อันนี้กรณีที่เราต้องการถามว่าคำนำนั้นๆน่ะมันคืออะไร เราจะเอาเฉินเมอมาวางด้านหน้า เอ่อ อะไรอีกดี เอ่อ หนังสืออะไร ดิกอะไร ดิกชันนารีอะไร 什么词典 แบบนี้ฮะ เราจะเอาเฉินเมอมาอยู่ด้านหน้า แต่ถ้าคำถามทั่วไปเราก็เอาเฉินเมอไปอยู่ด้านหลังเนาะ 说什么听什么买什么ซื้ออะไร 吃什么กินอะไรแบบนี้ฮะก็คือพูดเหมือนภาษาไทยได้เลย ทุกคนคะมาดูคำต่อมากันคำต่อมาออกเสียงว่าเปิ่นจื้อ เปิ่นจื้อเปิ่นจื้อแปลภาษาไทยว่าสมุดอ่ะสมุดสมุดที่ใช้จดนะเรียกว่าเปิ่นจื้อเปิ่นจื้อตัวอย่างเช่นเราบอกว่าน้องชายซื้อสมุดน้องชายก็คือ ตี้ติใช่ไหมติติติซื้อหมายซื้อไม่ขายหมายซื้อ สมุด เปิ่นซื้อ เปิดซื้อ น้องชายซื้อสมุดเราก็จะพูดว่าตี้ตีหมายเปิดซื้อสังเกตว่าเมื่อกี้เราซื้อจะออกเสียงเป็นหมายเปิ่นเพราะว่าอะไรถ้าพูดเร็วๆติดกันเนาะหมายเป็นเสียงสามเปิ่นเป็นเสียงสาม แล้วเราก็เปลี่ยนหมายเป็นหมายหมายเปิ่นเจอตี้ติหมายเปิ่นเจอ น้องชายซื้อสมุด 接下来คำนี้เราเจอไป ในคำว่าเฉินเลอเนาะเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างไปชูชูแปลว่าหนังสือ ลักษณะมันคล้ายกับกองหนังสือทับๆกันเหมือนไหม เอ๊ะเป็นเล่มหนังสือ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 แล้วก็มีอะไรมาคั่น ตรงกลางแบบนี้ชูแปลว่าหนังสือ ตัวอย่างเช่นเราบอกว่าฉันซื้อหนังสือ ฉันคือวอซื้อคือ หมายซื้อไม่ขายหมาย我买书我买书ฉันซื้อ หนังสืออะไรเราก็บอกว่า什么书什么书หนังสืออะไร ถ้าเราจะถามว่าคุณซื้อหนังสืออะไรคุณซื้อหนังสืออะไร 你买你คือคุณใช่ไหม买คือซื้อ你买什么书你买什么书คุณซื้อหนังสืออะไร我买อ่าอะไรดีหนังสือภาษาจีน我买หนังสือภาษาจีนเราก็จะเรียกว่าจงเหวินชูจงเหวินชูฉันซื้อหนังสือภาษาจีน我买中文书ต่อมามีหนังสือมีสมุดแล้วก็มีปากกาปากกาเราออกเสียงว่า ปี ปีปีแปลว่าปากกา ปีแปลว่าปากกา มันจะมีตัวนี้อยู่ข้างบนอ่าตัวนี้ ตัวนี้อยู่ข้างบนเนี่ยถ้าทุกคนเจอตัวเนี้ยมันจะบอกความหมายเกี่ยวข้องกับไม้ไผ่หรือสิ่งที่ทำจากไม้ไผ่จากไม้อะเพราะคำว่าไม้ไผ่เนี่ยมันเขียนแบบนี้มันคือจูจือจูจือแปลว่าไผ่ไม้ไผ่ดังนั้นถ้าต่อไปนี้ทุกคนเจอไอ้ตัวนี้เป็นส่วนประกอบในตัวอักษรภาษาจีนถ้ามีโอกาสได้เรียนไปเรื่อยๆนะฮะก็คือให้เดาความหมายไว้เลยว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับไผ่ไม้ไผ่สักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจว่าปากกาเนี่ยเขาทำจากไผ่ไม้ไผ่หรือเปล่าสมัยก่อนและตัวข้างล่างตัวข้างล่างมันเป็นอันนี้ตัวข้างล่างเนี่ยเราจะอ่านว่าเหมาเหมาแปลว่าขนคือปากกาสมัยนี้ใช้ขนทำเนาะดังนั้นสิ่งที่ใช้ทำปากกาก็ประกอบไปด้วยสองส่วนก็คือไม้ไผ่แล้วก็ขนตัวอย่างเช่นเราบอกว่า妹妹买笔妹妹买笔买笔ซื้อปากกาใครซื้อเม่ยเมยอาหมวยน้องสาวน้องสาวซื้อปากกาทีนี้อันใหญ่ๆของสมุดหนังสือ dictionary ปากกาทั้งหลายก็คือที่ที่ไว้ใส่ก็คือกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าหนังสือก็คือหนังสือก็คือชูใช่ไหมทุกคนชูส่วนกระเป๋าเนี่ยเป็นหีบเป็นห่อที่เราเคยเรียนไปในคำว่าซาลาเปาจำได้ไหมซาลาเปาที่เราซื้ออาจารย์เคยวาดให้ดูว่าเฮ้ยมันเป็นรูปเด็กที่อยู่ในท้องแม่นะแสดงถึงการโอบหุ้มห่อหุ้มเป็นเปาเป็นห่ออย่างเงี้ยนั้นกระเป๋าเนี่ยมันก็มีลักษณะเป็นห่อหุ้มเหมือนกันกระเป๋าในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าเปาเปาดังนั้นกระเป๋าหนังสือเราจะพูดว่าชูเปาชูเปาชูเปาชูหนังสือแล้วก็เปากระเป๋าชูเปากระเป๋าหนังสือตัวอย่างเช่นเราบอกว่าพี่สาวซื้อกระเป๋าหนังสือเราก็จะพูดว่าเจียเจีย买书包เจียเจีย买书包พี่สาวซื้อกระเป๋าหนังสือ และคำสุดท้ายคำนี้มันเป็นเอ่อจวนหมิงเป็นคำนามเฉพาะ อ่าจวนหมิง เป็นชื่อเฉพาะของเขาก็คือโค้กหรือโคคาโคล่าที่เราดื่มกันนะ เราจะออกเสียงว่า 可口可乐可口可乐可口可乐ก็คือโค้กโคลา ตัวอย่างเช่นเราบอกว่าพี่ชายซื้อโค้กเราก็จะพูดว่า
中国学生
哥哥买可口可乐哥哥买可口可乐
好，这个
พี่ชายซื้อโค้ก โอเคนี่คือคำศัพท์บทสี่บทสามจบลงแล้วใน อี พี ที่สองนะฮะ เดี๋ยวเราตามต่อในบทต่อไปนะครับทุกคนสำหรับบทนี้ใจเจียน